สวัสดีค่ะ วันนี้ติดตามอ่านดวงกับป้าเต้อีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปทำนายดวงชะตานะคะ วันนี้ป้าเต้ขอโปรโมทหนังสือให้ท่านอาจารย์ที่เคยสอนป้าเต้มานะคะ ท่านชื่อบุตรสรินทร์ปัทมาคมนะคะ หนังสือชื่อโหราศาสตร์ไทยภาคการอ่านดาวจรหรือการทำนายอนาคต ซึ่งท่านได้เขียนให้สามารถอ่านแล้วเข้าใจกันง่ายๆ อันนี้เหมาะสำหรับหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับท่านที่เคยอ่านดวงเดิมมาแล้วนะคะ ต้องการทำนายดาวจร แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยอ่านดวงเดิมต้องไปซื้อหนังสือว่าด้วยดวงเดิมก่อนนะคะ มีด้วยกันอยู่หลายเล่มเหมือนกันให้ติดต่อที่ท่านอาจารย์บุตรสรินทร์ปัทมาคมได้นะคะ ท่านอาจารย์ชื่อนี้นะคะ บุตรสรินทร์ปัทมาคม ผู้ทำอาชีพโหรมามากกว่า 30 ปี ท่านเป็น คนเขียน ว่าด้วยเรื่องดวงนะคะ ว่าด้วยเรื่องดวงอยู่ในหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์นะคะ เป็นโหรใหญ่ในหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์สามารถติดต่อท่านได้ทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ อันนี้ป้าเต้เอามา โฆษณาให้ท่านอาจารย์ฟรีๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกศิษย์ท่านเราอยากจะให้หนังสือท่านขายดิบขายดีนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ เป็นดวงตัวอย่างของผู้ที่เกิดวันที่ 22 เดือนธันวาคม พศ 2531 เวลาที่เกิด 7:30 นนะคะ คุณแม่ได้นำเอาดวงลูกสาวมาให้ดูเพื่อจะได้ดูว่าลูกสาวเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็บอกว่าจำไม่ได้ช่วยอัดคลิปให้หน่อยนะคะ ป้าเต้ก็เลยจะอัดคลิปให้เพื่อได้นำไปให้ลูกสาวดูและก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังป้าเต้ด้วยนะคะ จะได้อ่านเป็นดวงตัวอย่างให้สำหรับดวงนี้นะคะ เป็นเพศหญิงค่ะ วางลัคนาออกมาแล้วลัคนาอยู่ ราศีธนู มีดาวหลายดวงไปอยู่ที่ตนุลักษ์ ดาวหลายดวงที่มาอยู่ตนุลักษ์นี่เรียกว่าได้ดาวที่ดีนะคะ มีดาวหลายดวงมา กุมลัคนาจะถือว่าดี ดีมาก ดีเป็นพิเศษ ดีกว่าที่จะอยู่เรือนอื่นๆนะคะ ก็คือดาวกุมลัคนาจะเป็นคนหลายบุคลิกหลายแบบ แล้วก็สามารถทำงานได้หลายอย่างนั่นเองนะคะ มาดูนะคะ เจ้าเรือนลัคนาคือดาวพฤหัสไปอยู่ที่อริ คน ผู้หญิงท่านนี้นะคะ เกิดวันพฤหัส พฤหัสตกอริให้หมายถึงส่วนใหญ่แล้วเพื่อนเก่าบริวารเก่าอะนะคะ มักจะเป็นศัตรู หรือเจ้าชะตาดวงนี้ จะเป็นคนขี้โลภในตอนที่ยังเด็กๆอยู่นะคะ คนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมีดวงแบบนี้พ่อแม่มักจะเอาไปให้ปู่ย่าตายายช่วยเลี้ยง หรือ ยกให้เป็นลูกพระลูกเจ้าเพื่อจะให้สามารถดูแลหรือนำมาอบรมสั่งสอนได้ แต่เวลาที่ยกนะคะ เราก็อธิษฐานว่าขอให้อบรมสั่งสอนได้ตีได้ดุด่าว่ากล่าวได้เพื่อให้เด็กเป็นคนดีนะคะ ส่วนใหญ่โบราณท่านก็จะทำแบบนี้เพื่อให้ลูกเป็นคนที่เลี้ยงง่ายนะคะ เป็นการแก้เคล็ด หรือมีบางคนเขาก็ยกให้เป็นลูกบุตรบุญธรรมของพี่สาวน้องสาวไปเมื่อเรานำกลับมาเลี้ยงดูก็ให้เด็กเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายนั่นเองนะคะ ดาวพฤหัสดวงนี้ยังหมายถึงความรู้หรือสติปัญญาหรือความใจเร็วนะคะ เจ้าชะตาดวงนี้จะเป็นคนที่ ใจเร็วตัดสินใจเร็วนะคะทำอะไรมักจะทำด้วยความรวดเร็ว ไม่ค่อย ใคร่ครวญเท่าไหร่นะคะ เรียกว่าเป็นคนใจเร็วนั่นเอง ดาวพฤหัสใน ทาง ดวงนวางได้ตำแหน่งกลางๆ ยังแสดงให้เห็นถึงเจ้าชะตาดวงนี้เมื่ออยู่ในวัยเด็กวัยเล็กอยู่นะคะ ในช่วงต้นของวัยรุ่นก่อนที่อายุจะถึง 35 ปี จะถือว่าเป็นดวงที่มีอุปสรรคนะคะ ก่อนที่จะไป ประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆ แล้วก็ถือว่าเป็นดาววิบากกรรมใน ปีไหนในช่วงไหนนะคะ เป็นช่วงที่เจ้าชะตา ถูกดาวพฤหัสจรมาอยู่ในเรือนที่ดีก็จะทำให้มีวิบากกรรมในเรื่องนั้นๆนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูกัน นอกจากดาวพฤหัสแล้วยังมีดาวอะไรอีก ดาวศุกร์ตกที่วินาศก็จะต้องเตือนว่าในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนัก หรือเรียกได้ว่าเมื่อสมัยวัยรุ่นในช่วงของวัยรุ่นจะมีดวงความรักที่ ไม่ค่อยสมดั่งใจ เช่นรักเขามากแต่เขาไม่รักเรา หรือมักจะจากคู่ง่าย เพราะว่าวินาศหมายถึงการจากไกล การจากเป็นนะคะ ไม่ใช่เป็นการจากตายนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะอกหักผิดหวังบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อผ่านเกณฑ์วัยรุ่นไปแล้ว ก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเรานำประสบการณ์ความรักมาปรับปรุงอีกทีไหม แต่ในเรื่องของความรักก็คงจะต้องตักเตือนกันไปนะคะว่าเป็นความรักที่ไม่สมดั่งใจนั่นเองนะคะ มีดาวพุธ มากุมลัคนา ดาวพุธได้ตำแหน่งอะไรไหม ปรากฏว่าเป็นตำแหน่งกลางๆแต่ไม่เสียนะคะ เมื่อมาอยู่ที่ เรือนของดาว พฤหัส ก็หมายถึงเจ้าชะตาดวงนี้จะเป็นคนที่มีความรู้ทางโลกทางธรรมเป็นอย่างดี แต่ระวังการพูดจานะคะ อาจจะพูดจาที่ค่อนข้างจะรุนแรงหรือเสียดสีคนอื่นเป็นบางครั้งกรณีที่เจ้าชะตาไม่ได้ควบคุมตัวเองหรือพูดด้วยอารมณ์โมโหอาจจะทำให้คนอื่นเจ็บใจได้ง่ายนะคะ จึงควรจะระมัดระวังคำพูดของตัวเอง เพราะว่าดาวพุธเป็นประนิมักจะมีคำพูดที่เสียนะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดแล้วก็ดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวเสาร์แปลว่าเป็นคนที่เคร่งครัดในกฎระเบียบนะคะ มักจะรักษากฎระเบียบดีมากนะคะ ดาวจันทร์ ขอโทษค่ะ ดาวอาทิตย์มากุมลัคนา ดาวอาทิตย์มาจากสุภะ และเป็นมนตรี แสดงให้เห็นถึงเจ้าชะตาดวงนี้ ขอโทษค่ะ เป็นสี แสดงให้เห็นถึงเจ้าชะตาดวงนี้ เป็นคนที่มีหน้าตาสวยสดงดงาม สีนี้หมายถึงความมีออร่า หรือความที่ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ชอบผู้ใหญ่รักกันนะคะ คนที่มีสีกุมลัคนาอย่างเงี้ยก็แปลว่าไปที่ไหนถิ่นทางใดก็จะมีแต่คนชอบพอในหน้าตานะคะ ทีนี้มาดูดาวเสาร์ล่ะ ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งอะไรไหม ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งกลางๆก็คือไม่เสีย แสดงให้เห็นถึงเป็นคนมีระเบียบวินัยนะคะ ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนมีระเบียบวินัย เป็นคนที่มีความอดทนสูง เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้ใหญ่นะคะ เมื่อคนไหนที่ทำดีกับเจ้าชะตา เจ้าชะตาก็จะตอบแทนด้วยความกตัญญู แล้วยังมีดาวมฤตยูมากุมลักษณ์อีก ทำให้เจ้าชะตาดวงนี้อาจจะเป็นคนขี้หงุดหงิดบ้างนะคะ ความขี้หงุดหงิดก็จะหมายถึงจะเป็นคนที่ มักจะหงุดหงิดให้คนอื่นง่าย ถ้าคนอื่นไม่อยู่ในระเบียบวินัยไม่ทำตามกฎเกณฑ์ที่เจ้าชะตาตั้งขึ้นนะคะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงบุคลิกส่วนตัวนั่นเอง ต่อมาเรามาดูที่เรือนกระดุมพระ กระดุมพระหมายถึงเรือนนี้นะคะ การเงินมาอยู่ที่ตนุรักษ์ก็แสดงให้เห็นถึงการเงินรักเจ้าชะตานะคะ อันนี้คือคำอ่านที่ง่ายที่สุด เมื่อเงินรักก็แปลว่าจะเป็นคนที่ สะสมเงินเก่ง เก็บเงินได้เก่ง รักชอบในการสะสมเงินเก็บเงินนั่นเองนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวที่ ป้าเต้เคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงิน เพราะว่าเวลาใช้จะใช้จ่ายเป็นก้อนๆนะคะ ดังนั้นจะทำให้เงินทองหมดไปได้ง่าย ถ้าเราไม่รู้จักวิธีเก็บออมทรัพย์ หรือเก็บออมเงินของเรา มีง่ายหมดง่ายนั่นเอง แต่ก็แสดงให้เห็นถึงว่าเป็นคนชอบเก็บเงินน่ะนะคะ ถ้าเจ้าชะตาวางระเบียบแบบแผนดีๆ จะทำให้เป็นคนที่เก็บเงินอยู่นั่นเองนะคะ แต่พึงระลึกถึงการใช้จ่ายเงินไว้ให้มากๆนะคะ เพราะว่าเวลาซื้อก็จะซื้อของใหญ่ๆไปเลย ทำให้หมดเงินง่ายนะคะ วันนี้มีแสน แต่พรุ่งนี้อาจจะเหลืออยู่แค่ 1,000 ก็ได้นะคะ เพราะว่าเสาเป็นการเงินทำให้ได้เร็วเสียเร็วนั่นเองนะคะ ต่อมาดาวสหัชชะคือดาวราหู ดาวราหูเป็นเกษตรในดวงนวาง และในราศีจักรก็เป็นเกษตรก็แปลว่าได้วรโคตนวาง ดาวราหูเป็นอายุในทางทักษานะคะ อายุคือตรงนี้นะคะ ทำให้เจ้าชะตาดวงนี้เป็นคนที่มีสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนนะคะ ในด้านการที่ติดต่อสมาคมกับคนอื่นมักจะได้ติดต่อสมาคมกับคนที่มีชื่อเสียง ติดต่อกับคนที่ เป็นนักเลงจริง หรือเป็นผู้กว้างขวางประเภทนักเลงเรียกพี่นะคะ อุปนิสัยใจคอ ก็แสดงให้เห็นถึงเป็นคนที่มีบุคลิกดี คนที่มีดาวราหูเด่นร้อยทั้งร้อยนะคะ จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ผู้ชายเห็นผู้ชายรักเป็นคนหน้าตาดีนะคะ แต่งตัวสวยงามนะคะ เย้ายวนอยู่พอสมควรนะคะ เมื่อดาวราหูมาอยู่ที่สหัชชะจึงหมายถึงเป็นคนที่ ไม่ว่าจะติดต่อช่องทางใดนะคะ มักจะประสบผลสำเร็จก็คือเป็นคนใจใหญ่หรือได้ติดต่อเจ้าใหญ่นายโตนั่นเองนะคะ มีเพื่อนฝูงเยอะชอบสมาคมกับคนที่ใหญ่ๆระดับสูงๆนะคะ ดาวราหูดวงนี้ยังหมายถึง เป็นคนที่ เรียกว่า รู้ทันกลเกมคนอื่นนะคะ เป็นคนไม่ยอมเสียเปรียบใครนั่นเองนะคะ เป็นคนที่เข้าใจหรือรู้ทันเกมของคนอื่นจึงไม่เสียเปรียบใครง่ายๆนะคะ ต่อมามาดูที่พันธุนะคะ พันธุเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสไปอยู่ที่อริแปลว่า เจ้าชะตาดวงนี้กับญาติพี่น้องจะมีญาติพี่น้องน้อยหรือจะเป็นศัตรูกับญาติพี่น้องของตัวเอง หรือมักจะมีอุปสรรคมีปัญหากับญาติพี่น้อง มี ทรัพย์สมบัติก็ต้องถูกแบ่งหรือมักทะเลาะกับญาติพี่น้องได้ง่ายนั่นเองนะคะ เมื่อมีดาวจันทร์ไปอยู่ที่อริด้วยจึงหมายถึงเจ้าชะตาดวงนี้จะมีเกณฑ์ที่ทัศนคติกับมารดาไม่ค่อยตรงกันนัก คุยกันไม่ได้นานนั่นเองนะคะ คุณแม่ก็อย่าไปเซ้าซี้ลูกมากนะคะ เพราะว่าลูกเขาจะเป็นคนที่มีความรู้ดี เขาจะอยู่ในคนเขาเรียกว่าเจเนเรชันกับเราอะนะคะ ความรู้เก่าเราก็โบราณใช่ไหมคะ พอเราไปตักเตือนอะไรเขาก็จะหาว่าเราโบราณนั่นเองนะคะ ต่อมามีดาวอังคารไปอยู่ที่พันธุ อังคารได้ตำแหน่งมหาอุด อย่างนี้แสดงว่าเจ้าชะตาดวงนี้มีโอกาสที่จะได้รับความมั่นคง เพราะว่าพันธุก็คือความมั่นคง หรือมีโอกาสที่จะได้มีบ้านมีที่อยู่อาศัยที่เป็นความมั่นคงนะคะ ดาวอังคารเนี่ยหมายถึงส่วนที่เป็นการทำอาหารด้วยนะคะ แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้จะเป็นคนที่ทำอาหารเก่ง ทำอาหารอร่อยนะคะ ดาวเกตไปอยู่ที่นี่จึงหมาย ดาวเกตไปอยู่ที่เรือนพันธุด้วยจึงหมายถึงมีโอกาสที่จะได้บ้านที่อยู่ร่วมกับผู้ใหญ่นะคะ หรือเป็นคนที่ชอบอยู่กับผู้ใหญ่ นะคะ เวลาอยู่กับผู้ใหญ่แล้วเขาจะมีความสุขจึงชอบอยู่กับผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ดาวอังคารยังบ่งบอกถึงอุปนิสัยใจคอที่เป็นคน สุขภาพแข็งแรง กล้าแข็งขยันให้ทายอังคารใช่ไหมคะ เมื่อดาวอังคารเป็นพระมหาอุดอยู่ในดวงนวางแบบนี้จึงมีโอกาสสูงเป็นไปได้สูงที่เจ้าชะตาจะเป็นคนขยันไม่ท้อถอยได้ง่ายๆนะคะ เมื่อความอดทนก็มีความขยันก็มีนะคะ คนนะคะส่วนใหญ่ถ้ามีความขยันและมีความอดทน มีเพียงแค่2อย่างเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้แล้ว แต่ในเรื่องของดาวอังคารก็จะหมายถึงความอารมณ์ร้อนด้วยนะคะ แต่พอดีไปอยู่ที่พันธุก็ให้หมายถึงจะมีญาติพี่น้องที่ดี แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันในหมู่ญาติไว้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ตรงสเปคกันนักนะคะ มาดูเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวอังคาร ไปอยู่ที่พันธุเมื่อมีลูกนะคะ เจ้าชะตาจะรักลูกมาก มีความผูกพันต่อกัน ลูกของเจ้าชะตาก็จะเป็นผู้มีวาสนาสูง จำนวนบุตรก็คือ 3 ตาม เจ้าเรือนของปุตตะนะคะ หรือเครดิตของเจ้าชะตาก็จะได้มาจาก มีเครดิตที่มั่นคง มีเครดิตที่อุดมสมบูรณ์มั่นคงแข็งแรงนั่นเองนะคะ หรือถ้าเกี่ยวกับเรื่อง ชื่อเสียงก็ดูจากปุตตะเนี่ยแหละค่ะ ชื่อเสียงเจ้าชะตาก็จะได้ชื่อเสียงมาในแนวทางที่ดี มีชื่อเสียงที่มั่นคง เป็นคนขยันนะคะ จึงมีเครดิตมีชื่อเสียงดีนะคะ หรือถ้าจะเป็นคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะเสี่ยงในด้านไหน ก็ในเรื่องของบ้านเลขที่ที่อยู่ที่อาศัยนั่นแหละค่ะ ยิ่งมีดาวเกตมาอยู่ด้วยนะคะ ก็ขอเพาะขอเจ้า สวดมนต์หน่อยนะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะมีโชคมีลาภแล้ว แสดงว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่ชอบเล่นหวยเล่นเบอร์ก็แล้วไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราชอบเราก็ซื้อลอตเตอรี่หวยเบอร์จากเลขที่บ้านจากเลขที่ของรถยนต์นะคะ ก็จะทำให้เป็นคนโชคดี อุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บก็คืออลิ อลิก็คือดาวศุกร์ใช่ไหมคะ เมื่อมีอุปสรรคศัตรูมักจะล่าถอยไปเอง มักจะวินาศไปเอง หรือถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ มักจะเกี่ยวพันกับบริเวณที่เป็นเกี่ยวกับมดลูก เพราะว่าส่วนนี้ก็คือส่วนที่นุ่งกางเกงในนะคะ อาจารย์บุษรินจะเคยจะพูดอยู่บ่อยๆ ถ้าใครอลิมาอยู่ที่วินาศก็คือส่วนนุ่งกางเกงใน และอีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณลำคอ ราศีพฤษภก็คือบริเวณลำคอ จะเป็นภูมิแพ้อากาศอย่างเงี้ยนะคะ หรือให้ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของกระเพาะอาหารการขับถ่ายไว้ด้วยนะคะ ดวงแบบนี้มันอยู่บริเวณช่องท้องในเรื่องของหลอดลมด้วยใช่ไหมคะ ตรงส่วนนี้จึงควรระมัดระวัง ทำไมป้าเต้ชอบพูดถึงเรื่องกระเพาะอาหาร เพราะว่าหลอดลมกับทางเดินอาหารมันเป็นเกี่ยวเนื่องกันโดยตรง ส่วนใหญ่คนมีปัญหาเรื่องกระเพาะจะมีปัญหาเรื่องการไอเข้าไปด้วยเกือบทุกคนนะคะ ต่อมามาดูดาวคู่เขานะคะ ดาวคู่คู่ครองหุ้นส่วนก็คือปัตตานี ปัตตานีก็คือดาวพุธ ดาวพุธมาที่กุมลัคนาก็ให้หมายถึงเจ้าชะตาดวงนี้เมื่อมีคู่คู่จะรักคู่จะหลงเจ้าชะตาคอยตามติดเจ้าชะตาอยู่ตลอด คู่ของเจ้าชะตาจะมีรูปร่างลักษณะไหน คนดาวพุธก็คือมีสำเนียงเสียงแปลงรูปร่างได้ สัดส่วน นะคะ ก็คือสมส่วนตัวเล็กๆนะคะ ไม่ใช่คนตัวใหญ่นะคะ เป็นคนสมส่วนนะคะ ต่อมามาดูที่ดาวมรณะ เรือนมรณะนะคะ มรณะมี ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนมาอยู่ที่ อริ อุปสรรคปัญหาก็คือรูปร่างเมื่อสาวๆอาจจะรูปร่างสวยงามแต่เมื่อแก่มาแล้วอาจจะรูปร่างอ้วนเพลได้ง่ายนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องสายตานะคะ เพราะว่าดาวจันทร์หมายถึงมดลูกหมายถึงสายตาหมายถึงทรวงอกใช่ไหมคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับทรวงอกมดลูกไว้ด้วย แต่ในเรื่องของสุขภาพนั้นด้วยความที่เจ้าชะตาเป็น ดาวอังคารเด่นคือชอบออกกำลังกายเป็นนักกีฬาตัวยง และก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเจ้าชะตาดวงนี้เป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วจึงไม่น่าห่วง แต่ก็ควรระมัดระวังในส่วนของมดลูก สายตาและก็ หน้าอกไปด้วยนะคะ เนื่องจากดาวจันทร์เสีย ต่อมาเรือนสุภะก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชไปอยู่ที่ตนุรักษ์ แปลว่าคนนี้นะคะเป็นคนที่สร้างความสุขให้ตัวเอง ความสุขความสำเร็จฉันจะไขว่คว้ามาด้วยตัวเอง เป็นคนที่มุ่งมั่นต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่าง ทุกอย่างนั้นตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะคะ คนคนนี้มีครบเลยค่ะ ดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างที่ป้าเต้บอกนะคะ ด้วยความมีระเบียบวินัย ขอเพียงมีระเบียบวินัยในตัวเอง ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ต่อมามาดูกัมมะ กัมมะก็ไปอยู่ที่ตนุรักษ์อีกนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงงานรักเจ้าชะตา คือเขาไม่ต้องไปไขว่คว้าเหมือนคนอื่นให้มากนะคะ งานวิ่งมาหาเลย แสดงให้เห็นถึงทำงานที่ไหนก็อยู่ที่ไหนก็งานรักก็แปลว่าเป็นคนที่อดทนนะคะ อดทนทำงานจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนั่นเองนะคะ เจ้าชะตาดวงนี้จึงไม่ต้องห่วงตัวเองมากนักนะคะ ลาภะคือดาวศุกร์ไปตกที่วินาศ ดังนั้นเมื่อมีเงินมีทอง จึงวางแผนการเก็บเงินให้ดีๆนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์หมายถึงการท่องเที่ยว หมายถึงการตามใจตัวเอง การชอบไปท่องเที่ยวต่างๆ กินอาหารที่อร่อยอะไรประมาณนี้นะคะ การตามใจตัวเองดังนั้น ถ้าไม่วางแผนให้ดีๆ อาจจะ เงินทองที่เก็บได้อาจจะสูญเสียไปได้ง่ายนะคะ ดวงแบบนี้นะคะ ลาภะไปอยู่วินาศเขาบอกว่าให้เก็บเงินเงียบๆ อย่ากระตกกระตากให้ใครรู้นะคะ เพราะว่าจะถูกยืมหยิบยืมได้ง่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าการที่เราให้คนอื่นยืมไปแล้วอาจจะไม่ได้รับคืนมานั่นเองนะคะ อันนี้คือพื้นฐานดวงต่อมาเรามาดูดวง ดาวจรบ้างนะคะ เจ้าชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของดาวจร ปีนี้นะคะ เจ้าชะตาอายุ ย่าง 34 ปีนะคะ ใกล้จะ 35 แล้ว จะตกปูมดาวอังคารนะคะ เจ้าชะตาเกิด วันที่ 22 ธันวา ตอนนี้ 34 ยังไม่ 35 นะคะ พอธันวาถึงจะ 35 ใช่ไหมคะ 34 ตกปูมดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นบริวาร ดาวอังคารเป็นดาวที่ดีในดวงชะตาจึงไม่น่าห่วงในเรื่องของบริวาร ก็หมายความว่าพื้นฐานเป็นคนมีดวง บริวารดีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อดาวจรมาดาวอังคารเป็นบริวารจึงทำให้ลูกน้องที่ทำงานนะคะ ถ้ามีลูกน้องนะคะ จะมาช่วยงานช่วยกันคือไม่ต้องห่วงเรื่องการบริวารนะคะ ก็ผูกพันกันอยู่ตรงนี้นะคะ บริวารที่ดี ต่อมาดาวอายุคือดาวพุธ ดาวพุธเป็นอายุเดิมก็กุมลัคนาอยู่ก็สุขภาพก็แข็งแรง ต่อมาเดชก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เดิมอยู่ตนุรักษ์ไปอยู่ที่การเงิน เดชก็คือ ชื่อเสียงหรือตำแหน่งหน้าที่การงานเมื่อมาอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าเจ้าชะตาจะได้รับการโปรโมทให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มีทรัพย์สินเงินทอง หรือเจ้าชะตา มีเงินเก็บมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือ ดาวพฤหัสเป็นศรีจร ดาวพฤหัสเป็นศรีจรมาอยู่ที่พันธุ จากอริมาเป็นศรีดวงส่วนหนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะได้จ่ายเงินนั่นเองสีเพื่อให้ถูกกับดวงชะตานะคะ ไม่ให้ดวงตก ก็เมื่อไปอยู่ที่พันธุ มีแนวความคิดที่เจ้าชะตาอยากจะซื้อบ้านนะคะ อยากจะซื้อบ้าน ดวงเดิมเจ้าชะตาอยู่กับแม่นะคะ อยู่กับมารดา เจ้าชะตาดวงนี้นะคะ มีความเห็นอกเห็นใจมารดาที่ได้รับความเขาเรียกว่าทุกข์นะคะ คิดว่ามารดามีความทุกข์ จึงอยากจะอุ้มชูมารดาโดยการที่อยากจะซื้อบ้านให้แม่อยู่ อยากจะอยู่กับแม่ อยากให้แม่มีความสุขนั่นเองนะคะ เพราะว่า มารดาไปอยู่ที่อริจึงเคยเห็นหรือเคยอยู่ร่วมกับมารดามาตลอดเห็นคุณแม่ ไม่ค่อยมีความสุขนะคะ ชีวิตลำบากมาตลอดจึงอยากให้คุณแม่มีความสุขบ้างนะคะ จึงอยากคิดอยากจะซื้อบ้าน ในดวงปีนี้มีโอกาสนะคะ ให้ซื้อบ้านนะคะ เพื่อให้สัมพันธ์กับดาวที่ มีมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเรามีโอกาสที่จะสูญเสียเงินใช่ไหมคะ ก็เลยซื้อบ้านไปซะเลยนะคะ หรือว่าถ้าปีนี้ยังไม่ซื้อนะคะ โอกาสปีที่ดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ รอก่อนก็ได้เพื่อให้บ้านสมหวังดังใจ อันนี้เราก็คิดไปก่อนนะคะ หาแบบบ้านแบบอะไร เมื่อดาวพฤหัสตกที่อรินี้ดวงเราก็จะขึ้นพุ่งขึ้นสูงนะคะ เป็นช่วงที่ดวงดีนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ บ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ก็คือกลางปี 67 ถึงกลางปี 68 เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้บ้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการอ่าน ดวงจรและดวงเดิมของเจ้าชะตาดวงนี้นะคะ ป้าเต้ก็พาอ่านมาถึงตรงนี้ หวังว่าปีหน้าเจ้าชะตาดวงนี้ หรือคุณแม่จะพามาเช็คดวงอีกนะคะ เช็คดวงกันปีละครั้งนะคะ เพื่อให้ได้ทราบถึงว่า แต่ละปีดวงชะตาจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างป้าเต้ลืมพูดถึงนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ดาวอังคารมาอยู่ที่ปัตตานีแสดงให้เห็นถึงเจ้าชะตาจะมีโอกาสที่จะได้อยู่ร่วมบ้านกับคู่ แต่เมื่อวันที่ 16 เดือน 11 นะคะ ดาวอังคารจะจรมาอยู่ที่อริ ให้หมายถึงว่าเจ้าชะตาดวงนี้มีโอกาสสูงที่จะได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ มีเกณฑ์สูงมากที่จะมีปัญหาในเรื่องที่อยู่ที่อาศัยหรือทำให้การเดินทางไม่ได้รับความสะดวก เพราะว่ามันมาจากเรือนวินาศด้วยใช่ไหมคะ ดาวอังคารจะอยู่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไปถึงประมาณเดือนกุมภาปีหน้านะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นานพอสมควรดังนั้น เจ้าชะตาจะมีปัญหาเรื่องที่อยู่ที่อาศัยอยู่นะคะ หรืออังคารมาเจอกับดาวจันทร์นะคะ ก็ให้หมายถึงมีโอกาสที่จะได้พบคนรักแต่ก็มีอุปสรรคนะคะ อันนี้ว่าด้วยดวงชะตาจรในปัจจุบันค่ะป้าเต้พาอ่านดวงมาถึงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้อย่างไรก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเต้เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเต้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ